โปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝันสาร
อืม
ถ้าโดนพัดร้อยแต่เล็กๆมันจะมันจะขึ้นอย่างนี้เลยแล้วรากเนี่ยนะ
อือฮึ อ่าฮะ จ้ะรากดู
มี เนี่ย
ดูรากที่มันขึ้นไปพี่แดง
ตอนเมื่อเมื่อเดือนกันยานะ
อือฮะ
ฝนมันตกเนาะเราฉีดพัดร้อยไปก่อนฝนตก
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ทีนี้พอฝนตกได้
อืม
รากมันจะออกมาเป็นสีชมพูสีขาวเต็มหมดเลยอ่ะ
เหรอเห็นได้ชัดเลย
ขึ้นมาแบบอืมขึ้นมาเต็มหมดเลย
โอ้แต่ทำไมรากมันขึ้นมาสูงขนาดนี้พี่แดง
ไม่รู้เหมือนกันก็โดนพัดร้อยเต็มเต็มอ่ะ
ดูนี่ ดู ดูนี่นะฮะดูรากนะครับเนี่ย
บางต้นขึ้นมาถึงนี่
โอ้โหนี่ครับรากรากปีนขึ้นมานี่เลยพี่แดงไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเหรอ
แถบนี้ไม่ได้ใส่เลยเพราะว่าขี้งัวก็ไม่ได้ใส่เพราะว่ามันอยู่ตามแบบมันเหมือนปลูกกันในสวนน่ะ
อ๋อ
แล้วทีนี้เราเราใส่แต่ช่วงช่วงช่วงข้างหน้าข้างในเราก็ปล่อยทิ้งไปเลยเงี้ย
จ้ะ อ๋อ
มันก็เลยดู โดนพันร้อยล้วนๆเลยอันเนี้ย ไม่ได้ปุ๋ยเลย
ถึงขั้น ถึงขั้นต้องยึดเชือกไว้เลยนะ
เออนั้นลมมาไง
ฮะ
ลมมาเยอะไง ตัว
สูงปิดขึ้นไปนี่เลย
ก็สุดเชือกนั่นก็สี่สี่สี่ร้อยละ
สี่ร้อย
สี่ร้อยเซนละ
สี่ร้อยเซนถ้าสุดเชือกนั้นเนี่ยนะ
จ้ะ จ้ะ
ที่เห็นอยู่ตรงเนี้ย
จ้ะ
วัดไปแล้วเนาะ
จ้ะ ก็ลองนับดูกันแล้วกันเนี่ย
อืม
เนี่ยลองนับดูกันแล้ว อ่าตัดสิบตัดสิบห้า
จ้ะ
ตัดสิบห้าสิบห้ามีนา
อือฮึ
สิบห้ามีนากว่าจะแตกก็ประมาณยี่สิบก็นับยี่สิบยี่สิบเมษาเนาะ
ฮะ ฮะ
ยี่สิบพฤษภา
ฮะ
ยี่สิบมิถุนา ยี่สิบกรกฎายี่สิบสิงหายี่สิบกันยายี่สิบตุลาไปนู่นแล้ว
ไปนู่นละ
ไปนู่นแล้ว แล้วหน่อมัน
โอ
ได้ได้ได้ถ้าทุกหน่อแบบเขาจะตัด
้ นี่ได้หมดเลยนะดูนี่ดูการแตกหน่อใหม่นะฮะโอ้โหออกมาเพียบเลยอ่ะพี่แดง
ได้หมด ออกมาเพียบเลย
โอ้ยแล้วยี่ห้ออื่นที่พี่แดงเคยฉีดเนี่ยมันแตกอย่างนี้ไหม
มันไม่แตกแตกก็ไม่ได้
แตกก็ไม่ได้ใช่ไหม
แตกก็รีบรีบมันจะรีบแบบเนี้ย
อ๋อ
หลองแหลงหลองแหลงแบบเนี้ยมันไม่ได้อย่างนี้ไง
อ๋อคือมันไม่ได้อวบอย่างนี้เลย
ใช่แล้วนี่หน่อมันแข็งไง
อ่านี่
แข็งมากเลยเนี่ย
โอ้ยิ่งกว่าหน่อไม้เลย
ยิ่งเรา ยิ่งกว่าหน่อไม้อีก
ครับ
เตะไม่ล้มเลยครับ
เตะไม่ล้มเลย โอ้สุดยอดไปไปดูอีกแปลงหนึ่งครับพี่แดง อันนี้เลยใช่ไหมครับพี่แดงครับอันนี้คือเครื่องมือเลยใช่ไหมพี่แดง
ใช่ครับ
นี่พี่แดงทำยังไงฮะเนี่ยทำไมถึงต้องต่ออย่างนี้ด้วยครับพี่แดง
ถ้าไม่ต่อก็ส่งไม่ถึงไง
อ๋อหมายถึงว่า
ส่งไม่ถึงเวลาเราตะพายเนี่ย
จะ
เราตะพายถ้าเราจับแค่ช่วงเนี้ยมันก็จะได้แค่นี้
ฮะ จะได้แค่นี้คือคือที่จับอยู่ตรงนี้แค่นี้แต่พอพี่แดง
จ้ะ อ่า พอเราใส่นี่เสร็จแล้วเราก็ส่งสูงๆเลยส่งแบบสุดมือเลยไง
ต่อด้วยท่อพีวี ซี อ๋อ ถ้าสุดได้สุดจริงๆเลยนะเนี่ยนะ
สุดจริงๆครับผม
พี่แดงฝากถือไม้นิดนึงครับพี่แดงนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองตามผมมาดูตรงนี้นะฮะ โอ้โหนี่ฮะคุณผู้ชมฮะถ้าท่านไหนจะเอาตามเอาตามได้นะครับอู้นี่ส่งอย่างนี้เลยนะพี่แดงนะ
ส่งครับ
ส่งได้อย่างนี้เลยแสดงว่า
ขนาดส่งอย่างนี้ยังไม่ค่อยจะถึงยอดเลย
ยังไม่ค่อยจะถึงยอดเลยใช่ไหมฮะนี่คือวิริยะมากครับท่านผู้ชมครับคือต้องการอยากจะฉีดพัดร้อยเป็นละอองอย่างนี้เลย
ครับ ใช่ เป็นละอองฝอยเลย
อือฮะ
ถ้าฉีดอย่างนี้มันจะได้หลายร่องประมาณสองสามร่อง
อ๋อ นี่เลยนะฮะคุณผู้ชมฮะต่อไปอีกยืดเลยถ้าจริงๆเนี่ยจับแต่ก็คือแค่สุดมือเราก็คืออยู่แค่ตรงนี้
ครับ ครับ สุดมือมันอยู่มันก็ได้แค่หน่อยเดียวมันไม่ถึงครับ
อ๋อ นี่เลยส่งเลยนะฮะนี่หลักการเลยนะฮะท่านผู้ชมครับโอ้ใช้ได้ใช้ได้นะฮะปรบมือครับปรบมือ
ครับผม
<laughs> อย่างนี้เลย
ครับ
เออละนะฮะเมื่อกี้นี่ที่เห็นอยู่ครับพี่แดงครับ นู่นเลยคุณผู้ชมเห็นละหลักฐานนะฮะพัดร้อยนี่สั่งยกลังมาเลยเหรอครับพี่แดง
สั่งมาทั้งหมดมันห้าชุดแล้วไง
เหรอฮะเอามาดูกันหน่อยฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะของจริงเกษตรกรตัวจริง
น้าสาวเอาไปชุดหนึ่งแล้วก็ให้พี่ชายไปขวดหนึ่งแล้วก็พวกบ้านเอาไปอีกสองครับ
นะฮะ เหรอ อ๋อ ครับอืมอือฮึ อืม โอ้โหนี่ฮะหลักฐานเห็นเห็นพัดร้อยยังเหลือแค่นี้เอง
เหลือสี่แล้ว
จ้ะ
ยังใช้ไม่หมดเลยใช้หมดแค่สองร้อยเอ้ยแปดร้อยซีซี
เหลืออีกสี่ คือจริงๆแล้วไม่ได้สั่งมาใช้เองนะเนี่ย
สั่งมาใช้
มีคน มีคนข้อสอดื้อซื้อซื้อด้วย
ซื้อด้วยแล้วก็เรากะว่าจะใช้ด้วยไงเพราะว่าปีนึงก็ประมาณไม่ถึงหมดไม่ถึงขวด
จ้ะ อ่า เหรอ
สามเที่ยวนี่ฉีดสามเที่ยวเนี่ย
สี่สิบไร่
สี่สิบไร่ยังไม่หมดเลยนะ
สามเที่ยวยังไม่หมดขวดเลยท่านผู้ชม ดูแล้วกันว่าคุ้มขนาดไหนอ่ะ เออไม่หมดจริงๆแฮะ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเดินมาอีกแปลงแปลงหนึ่งนะฮะซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะของหมู่บ้านและของบ้านพี่แดงนั่นเองเมื่อสักครู่นี้นะฮะอยู่ริมถนนเลยนะพี่แดงนะแปลงนี้แปลงนี้ทั้งหมดกี่ไร่นะพี่แดง
ครับผม ยี่สิบกว่าไร่ครับ
ยี่สิบกว่าไร่เลยนะฮะเอาละตรงนี้เลยท่านผู้ชมฮะนี่คืออ้อยพันธุ์เดียวกันกับเมื่อกี้หรือเปล่าฮะพี่แดงครับ
อันนี้เป็นขอนแก่นสาม
ขอนแก่นสามปีที่แล้วพี่แดงได้ปลูกไหม
ปลูก
ปลูกเหมือนกัน
อันนี้ตอสองเหมือนกัน
อ๋อนี่ตอสองใช่ไหมพี่แดงโอ้โหนะฮะนี่ตอสอง
ตอสอง ครับ
นี่ฉีดพัดร้อยไปกี่หนแล้วพี่แดงฮะเนี่ย
สามหนเหมือนกันครับ
สามหนเหมือนกันนะฮะระยะห่างในการฉีดนี่พี่แดงฉีดยังไงครับพัดร้อยของเรา
ก็
กี่วันกี่วัน
ยี่สิบยี่สิบกว่าวัน
ยี่สิบกว่าวันเนี่ยครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งแต่ทีนี้เรา
นะฮะ จ้ะ
จะฉีดวันเดียวไม่เสร็จไงคือเราต้องฉีดได้แค่วันละถังสองถังแค่นั้น
อืม อ๋อ อ๋อแค่นั้นเพราะว่าไม่ได้ถังสองร้อยลิตรนี่
จ้ะ จ้ะถัง
ถังแค่ยี่สิบลิตร
ยี่สิบยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตรอืมแล้วก็ต่อสายเมื่อกี้นี่เลย
จ้ะ ต่อแบบไปเรื่อยๆเพราะ
ไปเรื่อยๆเลยอืม
เพราะมันมันฉีดได้ช่วงช่วงสองโมงเช้าไปแล้วอ่ะ
ครับ จ้ะอืม
มันก็ต้องหยุดละ
อันนี้กี่เดือนละอันนี้กี่เดือนละถ้าผมตัดไปแล้ว
หก หกเดือน
ได้ประมาณหกเดือน
หกเดือนกว่าๆนิดนึง
อ๋อฤดูที่แล้วนี่เป็นยังไงบ้างครับอย่างนี้ไหมหกเดือนระยะมัน
ต่ำกว่านี้
ต่ำกว่านี้ใช่ไหมฮะ
จ้ะต่ำกว่านี้
ถ้าผมถามแทนผู้ชมเอาแบบเน็ตๆเลยนะพี่แดงนะ เจอพัดร้อยเนี่ยถือว่าดีใจไหม
โหดีใจแล้วหยุดอยู่แค่พัดร้อยแล้วค่ะ
เห็นบอกว่าก่อนที่ผมจะมาที่เนี่ยนะฮะฝากขอบคุณทั้งผมแล้วก็ท่านดรวิเชียรเลย
โอ้ถ้า
รู้สึกยังไงบ้างครับพี่แดงที่ที่ได้มาจากการใช้พัดร้อย
เอ่อ ก็มันมันเป็นปลื้มเลยค่ะมันปลื้มใจแล้วว่าเรามองแบบว่า
จ้ะ อือฮึ
มันสวยไปหมดเลยอ่ะ
จ้ะ
สวยแล้วมันไม่ล้มอย่างเงี้ย
อือฮะ
อย่างนี้จะฉีดอะไรไปแล้วมันก็จะงามไปหมดทุกอย่างเลยอะ
ครับผม
พริกเพิกเนี่ยงามไปหมดเลยไม่มีแบบว่า
ฮะ อืม
จะ ทุกทีถ้าเป็นพริกนะมันจะหงิกหงิกงองอใช่ไหมทีนี้มันไม่หงิกงอมันก็ส่งตีขึ้นมาเรื่อยๆฉีดฉีดฉีดปลูก
อือฮึ อ่าฮะ อ๋อพริกนี้พี่แดงก็เอาไปฉีดด้วยหรือว่ายังไงฉีดฉีดเอาพริกนี่ไว้กิน
ปลูกไว้กิน
อ๋อเห็นบอกเมื่อกี้นี่ผมเจอญาติด้วยเป็นใครฮะ
เป็นน้าสาว
ญาติ เป็นน้าสาวเห็นบอกว่าเอาไปฉีดกับใบกระเพรา
จ้ะ ใบกะเพรา
ใบกระเพราเนี่ยบอกใบใหญ่ใบหนาเขียวมาก
อืมนะ ก็ที่บ้านมี
อืม
โหระพาอยู่ต้นหนึ่ง
จ้ะ
ตัดไปห้าหนละ
อืม
พอหนเนี้ยมันเหลืองก็ฉีดอีกมันก็เริ่มแตกขึ้นมา
อืม มันก็เริ่มแตกขึ้นมาใหม่
แตกขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
แต่ว่าหนอนมันจะกินยากมันไม่กวนเลยไง
มันไม่กวนเลยคือหนอนไม่กวนเลย
มันไม่กวนใช่ไม่กวนเลย
พี่แดงครับพี่แดงฉีดพัดร้อยไปเนี่ยผสมน้ำเปล่าๆเลยไม่ได้ผสมอย่างอื่นเลยใช่ไหมพี่แดง
อืมไม่ได้ผสมอะไรเลย
คือผลที่ได้มาทั้งเมื่อกี้นี้แม้แม้กระทั่งโหระพาหรือใบกะเพราที่บอกไปแม้กระทั่งอ้อยที่เป็นอุตสาหกรรมของครอบครัวของพี่แดงเองเนี่ยก็พัดร้อยเดี่ยวๆเลย
พัดร้อยเดียวๆเลย
อ๋อ
กะว่าปีหน้าเนี่ยจะใช้ให้เต็มที่เลยพัดร้อยเฉพาะพัดร้อยนะ
อืม เฉพาะพัดร้อยนะ
เพราะว่ามันส่งหน่อดีมากเลยมันแบบมันควบคุมหน่อตั้งแต่เล็กขึ้นมาให้มันใหญ่โตขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อือฮะ ครับ อือฮึ คือง่ายๆเลยว่าถ้าพี่แดงหรือว่าอ่าเอาง่ายๆว่าที่พี่แดงบอกนะฮะคุณผู้ชมครับคือว่าเมื่อพัดร้อยเนี่ยโดนตั้งแต่แรกๆเลยจะส่งผลให้ดีมากๆอ่า
ใช่ ดีมากเลยหน่อจะแข็งแรงมากแล้วก็รากเลิกเนี่ยดีมาก
ฮะ คือลำต้นแข็งแรงรากเดินดีอือฮึ
ใช่ แล้วก็ป้องอะยาวแล้วก็ต้นมันอวบมันสวยไงใช่
อืม ครับ ป้องกันหนอนหนอนไม่เข้ามารบกวนเลยนะฮะ
ไม่รบกวนเลย
เพราะฉะนั้นแสดงว่าที่ผมบอกไปในรายการนะพี่แดงว่าคือในเรื่องของการประหยัดต้นทุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเคมีต่างๆเนี่ยประหยัดได้เลย
ประหยัดได้เลยค่ะ
ฮะนี่ขนาดพัดร้อยพัดร้อยนี่พี่แดงผสมไปยังไงฮะหนึ่งต่อสองตามที่ผมบอกเป๊ะเลยไหม
หนึ่งหนึ่งซีซีต่อน้ำสองลิตร
หนึ่งซีซีต่อน้ำสองลิตรอ่าครับผมแล้วฉีดช่วงเช้า
ฉีดช่วงเช้าจ้ะ
อ่าฮะพี่แดงผสมไปรู้สึกว่าเป็นไงมั่งมันเหมือนน้ำเปล่าไหมหอมใช่ไหมฮะ
หอมดี <laughs> หอมดี
หอมดีนะพัดร้อย
มันหอมสมุนไพรเนาะ
หอมสมุนไพร
หอมสมุนไพร
จ้ะ อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างไหมที่ชมรายการของเราอยู่ครับพี่แดงครับ
ก็ อยากจะฝากเกษตรกรให้หันมาใช้สารอินทรีย์กันเยอะๆนะคะ
อืม ครับ
ถ้าไม่รู้จะใช้ยี่ห้อไหนก็พัดร้อยเนี่ยดีที่สุดเลยเพราะว่าฉันก็ใช้มาหลายยี่ห้อแล้วมันของเขาก็ดีแต่ว่ามันมันไม่กระเตื้องเหมือนเหมือนพัดร้อยนะ
พัดร้อยโอ้โห อืม อืม มันพัดร้อย
พัดร้อยนี่มันขึ้นได้เยอะมากแล้วก็
จ้ะ
อ้อยเนี่ยจะสวยแล้วก็
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นพืชชนิดไหนก็งามไปหมดเลยอะ
อือฮึ คือส่งผลได้หมดเลย
ส่งผลได้หมดเลยค่ะ
กับพืชทุกชนิด
แล้วมัน
อือฮึ
สมมุติเราฉีดเช้าเราก็เก็บเช้าได้ฉีดเย็นเราก็เก็บเย็นได้อะเก็บทานได้เลยในเรื่องจ้ะ
จ้ะ อือฮึพูดถึงในเรื่องของทานได้เลยอืมจ้ะ
ทานได้เลยมัน มันดีไปทุกอย่างเลยอะ
อืม
มันสวยแล้วก็มองแล้วมันก็ชื่นใจ
มีหลายท่านนะฮะพี่แดงครับบอกว่าอินทรีย์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะได้ผลไม่ค่อยชัดเจนเหมือนเคมีอะไรอย่างเงี้ย
มันใช่ เคมีนี่เราใช้ไปเรื่อยๆนี่เราแย่
อืม อืม
นี่ก็ใช้สารเคมีมาเยอะ
อืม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 
เนี่ยฉีดอ้อยปีที่แล้วก็ใช้แต่สารเคมีแบบพยาน็อกเอาไม่อยู่เราต้องฉีดให้โชค
อืม ฮะ อืม
แบบให้ลงยอดเลยอ่ะไปทีละร่องอย่างเงี้ยเราฉีดไปทีละร่องอ่ะ
อืม ต้องอัดอย่างนั้นเลย
ต้องอัดอย่างนั้นเลย
ยังเอาไม่อยู่
พอเสร็จแล้วมันก็เหมือนกับว่าเราเหนื่อย
หนอนนอกด้วยแต่คนเนาะ
นอน คนก็จะน็อกด้วย
อืม
เหนื่อยแบบจะไปไม่ไหวแล้ว
อืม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 
จะต้องปล่อยแล้วไงก็คงจะปล่อยแล้ว
ครับ อ่า
ทีนี้เราพอเรามาเจอพัดร้อยแล้วเรา
ครับ
สบายแล้วฉีดสองเที่ยวสามเที่ยวแล้วไปไหนมาไหนแล้วก็มาดูมันก็งามเหมือนเดิม
สบายละ ฮะ อืมครับ
ไม่มีไม่มีปัญหาอะไร
อืม
ในเรื่องของการไอเนี้ยหนอนจะกินเลย
ครับผมมีความรู้สึกว่าคุณผู้ชมฮะที่ผมฟังจากพี่แดงเมื่อสักครู่นี้ คืออย่างที่ผมบอกในรายการสม่ำเสมอคุณผู้ชมครับอะไรก็แล้วแต่บนผืนแผ่นดินไทยนี้เพราะว่าเราคือคนไทยถ้าเป็นอินทรีย์แล้วใช้แล้วได้ผลนะท่านใช้ไปเถอะครับ
ใช้ไปเถอะ
แต่ขอให้เป็นอินทรีย์
ใช่
แต่ใช้แล้วเนี่ยผลพวงที่จะเกิดขึ้นมาต่อไปเนี่ยมันดีจริงหรือไม่เราต้องมาว่ากันอีกทีนึง
ใช่
นะฮะ
ถ้าใช้สารอินทรีย์แล้วให้ฉันถ้าใช้ใช้ปุ๋ยอ่ะให้ใช้ปุ๋ยของอินทรีย์ด้วย
อืม อืม อ่า
ถ้าใช้ปุ๋ยอินทรีย์อ่ะ มันจะได้ผลกว่ากันเยอะจ้ะ
จะได้ผลกว่านะฮะ
แต่ถ้ามันก็ประหยัดต้นทุนไปเยอะคือปุ๋ยลูกหนึ่งพันหนึ่งเนี่ย
อืม อืมอืม
หว่านได้แค่ไร่เดียวแต่ว่าพัดร้อยอ่ะเก้าร้อยเนี่ย
ครับ อือฮึ อือฮึ
ฉีดได้ทั้งล็อก
คำถามสุดท้ายเป็น
สี่สิบไร่เนี่ย
basic basic รายการมีบางคนยังไม่เคยใช้
ครับ
เก้าร้อยบาทต่อขวดแพงไหมพี่แดง
ตอนนี้ไม่แพงแล้วครับไม่แพงเลยยังไงก็ไม่แพง
อืม
ขวดละพันสองก็ไม่แพงเพราะว่ามันใช้น้อยแล้วก็ขวดหนึ่งก็ใช้ได้
อืม
ตลอดอายุของพืชเลยอ่ะ
นี่ขนาดฉีดอ้อยไปสี่สิบไร่
สี่สิบไร่ยังไม่หมดเลยครับ
ฉีดไปแล้วสามหน
ยังไม่หมดเลย
นะฮะและยังไม่หมดขวดเลยประหยัดมากครับท่านผู้ชมนะฮะ
เหมือนกับว่าถังหนึ่งใช้ห้าบาท
โอ้
ถังละห้าบาทตอนนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งใช่ปะ
ประมาณนั้น ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งถูกต้อง
ใช่เหมือนกับถังละห้าบาทเลยอ่ะ
นะฮะ นะฮะเอาเป็นว่าช่วงที่ผมมาถ่ายทำท่านผู้ชมฮะคือช่วงเดือนตุลาคมไปปลายเดือนแล้วเป็นช่วงโปรโมชั่นของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อยู่นะฮะแต่ถ้าเกิดออกอากาศในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถ้าเกิดว่าเทปนี้ไปออกรีรันซ้ำโปรโมชั่นดูจากหน้าจอก็แล้วกันนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณพี่แดงเป็นอย่างสูงเลยนะฮะเอาละช่วงสุดท้ายฝากอะไรถึงท่านประธานบ้างครับท่านประธานดูเราอยู่ครับ
ก็อยากจะฝากขอบคุณท่านประธานนะคะที่สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มาให้เกษตรกรไทยได้ใช้
ฮะ ครับ
ทุกคนน่ะต้องปลื้มใจแน่ถ้าเกิดได้ใช้ของของท่านเนี่ย
ครับ
ท่านเก่งมากเลยค่ะขอขอขอชมเลยค่ะขอชมมากๆเลยค่ะ
อืม ขอชมนะฮะครับ
แล้วก็ขอขอบคุณขอให้ท่านเนี่ยมีอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็อยู่คู่กับเกษตรกรไทยไปนานๆเลยนะคะ
ครับ ไปนานๆเลย
ขอบคุณเลยค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากครับแววตานะฮะจาก พี่แดงของเรานะฮะนี่คือจากใจจริงๆท่านผู้ชมฮะผมเองเป็นคนหนึ่งที่เรียกว่าได้รับนโยบายจากท่านประธานดรวิเชียรรัตนพิรพงศ์ซึ่งผมเองลงพื้นที่ท่านสัญญานะฮะท่านประธานบอกว่าปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้ท่านจะมีโอกาสท่านจะเดินทางไปกับผมทั่วประเทศเช่นเดียวกันแต่ว่าอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากไม่ไม่อยากรบกวนท่านมากนะฮะเพราะท่านอายุก็เยอะแล้ว
ท่านอายุเยอะแล้ว
นะฮะให้ท่านรออยู่ที่ออฟฟิศนะฮะรอคุณผู้ชมมีแววตาสดใสแล้วก็รอยยิ้มสวยๆแบบของพี่แดงแบบนี้แหละให้ท่านมีกำลังใจที่จะนะฮะผลิตสินค้าดีๆตรงนี้สู่สาธารณชนกับพี่น้องเกษตรกรไทย ยาวนานไปเรื่อยๆครับผมเป็นคนหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับที่จะสัญญากับพี่น้องเกษตรกรว่าผมจะยืนหยัดในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์พลัดร้อยอย่างนี้ต่อเนื่องไปตลอดยาวนานเลยทีเดียวครับและผมจะอยู่คู่กับพี่น้องเกษตรกรไทยไปยาวนานเฉกเช่นเดียวกันครับวันนี้ขอบคุณพี่แดงครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละท่านผู้ชมครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเคสเคสนี้ของพี่แดงจังหวัดลพบุรี ยังไงฮะท่านผู้ชมครับเห็นนะฮะเห็นจากแววตาเห็นจาก คำพูดนะฮะต่างๆที่พี่แดงสื่อออกมาจากใจว่าผลิตภัณฑ์พัดร้อยช่วยได้ขนาดไหนท่านผู้ชมครับเอาละวันนี้เวลาหมดแล้วท่านผู้ชมครับผมอยากจะคุยกับคุณผู้ชมเยอะๆแต่วันนี้ชมเคสไปอย่างอิ่มหนำสำราญแล้วอย่าลืมกันแล้วกันนะท่านผู้ชมครับเบอร์โทรนะอย่าลืมโทรมาคุยกันด้วยกันแล้วกันนะสำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่สนใจสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัดร้อยวันนี้ผมลาไปแล้วดีกว่านะท่านผู้ชมครับเวลาหมดแล้วจริงๆซึ้งอะซึ้งฮะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ